บางครั้งเรามองไม่เห็นว่า
ค่ะ
อุปสรรคเนี้ยมันเกิดจากอะไร
อืม
มันเกิดจากผลกรรมที่เรามีมาในอดีต เราจะทำอย่างไร สิ่งที่ทำได้ก็คือ การบริกรรม การภาวนาแผ่เมตตา ให้กับเขา ตรงนี้มันจะช่วยเปิดทาง อะไรที่ปิดอยู่มันจะช่วยเปิดได้เลย และประกอบกับพลังแห่งความศรัทธาบูชาเทพที่เรามีอยู่ ก็จะเปิดทางให้ และเมื่อเราศรัทธาบูชาเทพแล้ว เราศรัทธาในครูบาอาจารย์ การมาหาแม่ แล้วก็ขอบารมีพระมารดาที่นี้ช่วยเปิด ก็ขอให้นึกถึง และพระมารดาจะช่วย เข้าใจนะ แต่ขอให้มีศรัทธานะ
ค่ะ
พลังศรัทธาจะช่วยได้
อืม
และท่านจะให้เราเห็นอย่างอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นแล้ว แม่ถึงให้เข้าใจนะ ว่า ถ้าเราอย่างมาที่เนี่ยศรัทธาพระมารดาที่ผ่านแม่ เวลาที่ผ่านแล้วคุยบอก ตอนนี้อาจจะมาไม่เต็ม แต่เดี๋ยวแม่ ถ้าเกิดท่านมาแทรก แล้วก็บอกอย่างเงี้ย ให้รู้ว่าท่านแทรกแม่ ใช่ปะลูกเคยเห็นนะ ที่แทรกแม่เราก็จะ บอกว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ท่านแฝงนิดๆ แต่เดี๋ยวช่วงอีกสักพักหนึ่งท่านอาจจะมาแทรกนะ
ค่ะ
แทรกที่แบบว่าบอกเต็มๆแล้วท่านจะมาโปรดอ่ะ
อืม
แม่ไม่รู้ว่าช่วงจังหวัดไหนที่ท่านจะมาโปรดเต็มๆ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ ว่าจะบอกให้ทำยังไงแล้วท่านจะช่วยจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่า ท่านมาเมตตาลูกของท่านที่ศรัทธาท่าน
อืม ค่ะ
และตอนนี้ก็คือเปิดตั้งแต่ช่วงเนี่ยแม่เพิ่งจะจัดงานไหว้ครูไปเนี่ย วันที่5 ธันวาที่ผ่านมา
อืมค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าหลังจากนี้จะเปิดให้ลูกทุกคนจะดึงให้ขึ้นแล้วก็ให้สำเร็จทุกคนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ศรัทธานะเพราะญาณบารมีท่านมาเนี่ย
อืม
ท่านมาช่วยลูกของท่าน ให้มีศรัทธาต่อพระองค์ เดี๋ยวถ้าเกิด กลับไปแล้วนั่งสมาธิ อ่านหนังสือคำสอนแม่ อ่านในสัจธรรมที่ท่านผ่านแม่แล้วก็พิมพ์มาเป็นตัวอักษรนะ
ค่ะ
แล้วก็ลองอ่านดู แล้วก็ลองนึกถึงเข้าไปอ่านเข้าไปแล้ว
อืม
ลองดูว่าเข้าไปถึงจิตวิญญาณนั้นไหมในคำสอนของท่าน
ค่ะ อืม
แล้วเราจะมีศรัทธาเกิดขึ้น เข้าใจไหมลูก
ค่ะเข้าใจ
เมื่อศรัทธาเกิดอ่ะ มันจะเป็นผลที่เรียกว่ามีพลังข้างใน
ค่ะ
และท่านจะส่งผลให้เรา
ค่ะ
ประสบความสำเร็จได้ มากมากกว่าปกติอ่ะ ลูกเข้าใจปะ
เข้าใจ
จากที่ว่าดวงเราภาวะกรรมดีเรามี มันหนุนดวงเราอยู่แล้ว ถ้าเราปฏิบัติดีมันดีขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรามีจิตที่เรียกว่าศรัทธา แล้วก็เชื่อมั่นในพระองค์
อืม
มันจะเสื่อมส่งอีกทางหนึ่งไงลูก
อืมค่ะ
พอเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
อ่านหลับตาเดี๋ยวแม่